สามัคคีเกี่ยวกับหนทางของ
ลุงป้อมไม่รู้ ลุงตู่ไม่บอก ลุงป้อมไม่รู้ เพราะว่าลุงตู่ไม่ยอมบอก ลุงป้อมอยากรู้ แต่ลุงตู่ไม่ยอมบอก ลุงป้อมก็อยากรู้ แต่ว่าลุงตู่ไม่ยอมบอก ชาวบ้านอยากรู้ แต่ลุงตู่ไม่ยอมบอก ชาวบ้านเขาอยากรู้ ขอร้องลุงตู่ให้ช่วยบอก ชาวบ้านอยากรู้ ลุงตู่ก็จงบอก ว่าหวยจะออกตัวไหนงวดนี้ ลุงตอบออกมาให้ได้ยินสักที ว่าหวยงวดนี้จะเป็นตัวไหน ลุงคงบอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากรู้ต้องไปถาม ต่อเตี้ยตองหนึ่งนู้น ลุงตู่บอกให้มาถามต่อเตี้ยตองหนึ่ง อยากรู้ว่าออกตัวไหน นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ เน้น41เม็ดเดียว41ลองลงมา16กับ15อย่าทิ้ง43เน้นเน้นเน้นตัวนี้เลย841กับ16เม็ดเดียวบนล่าง เม็ดเดียวบนล่างนะจ๊ะนะจ๊ะ การ84ไม่ออกแก84 10 กว่าปีไม่เคยออกสักที โอเคเตี้ยตองหนึ่ง 0946216914ติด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 โอเค